สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ไม่ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยเป็นประจำนะครับ ผมก็จะได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเรานะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้เป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็สอบถามเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับว่า เหรียญสิบบาทในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนะครับ ที่เป็นเหรียญมีเรือนะครับ มีคนรับซื้อหรือว่าขายได้ เหรียญละหมื่นเหรียญละแสนจริงไหมนะครับ ที่สอบถามผมมานะครับ ผมก็ไม่ได้ถามต่อไปนะครับว่าได้ยินมาจากไหนนะครับ ผมก็เลยจะมาวิเคราะห์ดูนะครับ แล้วก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ เหรียญที่มีเรือนะครับก็ ที่ผมได้พบเจอบ่อยนะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ ผมก็เคยมีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เก็บไว้นะครับ ผมนำไปซื้อกับข้าวแล้วนะครับคำว่าเหรียญมีเรือนะครับ ก็จะมีเนื้อเกินอยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นเนื้อเกินนะครับ เรียกว่าเหรียญมีเรือนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรือนะครับ เป็นเนื้อเกินนะครับที่เกิดขึ้นมาจากกระบวนการผลิตนะครับคำว่าเหรียญมีเรือนะครับ ก็ส่วนมากก็จะพบเจอกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็พอได้พบเจออยู่นะครับ ถามว่ามีราคาไหม มีคนรับซื้อ หรือว่าถ้ามีจะขายได้เหรียญละหมื่น เหรียญละแสนไหม ถ้าจะตอบว่าไม่ได้เลยก็ไม่ใช่นะครับ แต่ผมจะพูดให้ฟังนะครับ ขายได้นะครับ แต่ว่าขายได้เฉพาะคนนะครับ เฉพาะกลุ่มนะครับ แต่ก็ราคาอาจจะไม่สูงนะครับ อาจจะเกินหน้าเหรียญห้าบาทสิบบาทนะครับ แต่ขายไม่ได้ให้กับทุกคนนะครับ จะขายได้ให้กับคนที่ยังไม่มีแล้วอยากจะได้ไปสะสมนะครับ แต่ถามว่าจะขายได้ในราคาเป็นหมื่นเป็นแสนบาทไหม ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องเป็นเหรียญเนื้อเกินในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ อย่าว่าแต่เป็นแสนนะครับ เป็นล้านบาทเลยนะครับ แต่ว่าจะไปหาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามมาแต่ไหนล่ะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีในระบบหมุนเวียนนะครับ สรุปแล้วนะครับ ถ้าอยากจะขายได้เหรียญละหมื่นเหรียญละแสนนะครับ ต้องเป็นเหรียญเนื้อเกิน หรือว่าเหรียญมีเรืออยู่บนเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเท่านั้นนะครับ อย่าว่าแต่แสนนะครับ เป็นล้านเลยนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เราคงไม่มีโอกาสได้พบเจอหรอกครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ